กราบสวัสดีค่ะทุกท่าน วันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเป็นวิทยากร ให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่เด็กๆ ณ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ควรมิควรสุดแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขอขอบคุณภาพจาก เฟซบุ๊ก กรมกิจการเด็กและเยาวชน จะเห็นได้ว่าพระองค์พานะคะ ทรงน่ารักมากนะคะ ในลุคของผมสั้นนะคะ เฉียวเปรี้ยวนะคะ ดูเด็กลงกว่าอายุมากนะคะ ดูมั่นอกมั่นใจนะคะ เพราะว่าทรงตัดผม เนื่องจากต้องเข้าฝึกภารกิจทหารนะคะ ตอนนี้ก็ น่าจะครบการฝึกแล้วนะคะ พระองค์ก็มี ทำหน้าที่ของพระองค์ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ปราดเปรียว สวยงาม สมกับเป็นพลเอกหญิงเจ้าฟ้าหญิงของคนไทยอย่างแท้จริง เรารักพระองค์ภาค่ะ เจ้าฟ้าหญิงของคนไทย
ภาพรอยยิ้ม ประทานจากฟ้า ซับน้ำตา ผู้รอคอย เสียงจากหัวใจคนยาก